มาดูแพทเทิร์นเสื้อ ตัวนี้กันนะคะ เสื้อ อย่างน้อยอย่างหน่อย อันนี้แม่หมองวาดรูปมันอาจจะไม่ถูกนะจริงๆกระดุมมันจะต้องอยู่ด้านในนะ ถ้าทำกระดุมโชว์แบบนี้ถ้าทำกระดุมโชว์แบบนี้เราต้องทำ เราจะต้องทำสาบสั้น ทำสาบสั้นอย่างเดียวเนี่ยพอเปิดอันนี้ออกไปอ่ะมันก็จะโบโบมันก็จะโบโบแบบนี้ มันก็จะมีช่องแบบนี้ เพราะว่าเราใส่ลิ้นข้างนี้แล้วมันก็จะพับมาทางนี้แล้วเราก็เอากระดุมปิด แบบนี้นะเย็บกระดุมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันก็จะปิด เราอาจจะติดตะแปะไว้ตรงนี้เพื่อความเรียบร้อยถ้าสมมุติว่า เราทำกระดุมโชว์แบบนี้นะเราก็ต้องทำสาบสั้น ทำสาบสั้น ตรงนี้เราก็ เก็บงานโดยการ เย็บริม เนาะแล้วก็เอานี้มาใส่หรือว่าเราจำเป็นจะต้อง ทำสาบนะอันนี้สาบต้องไปทำเอาเองถ้าสมมติว่าเราจะทำสาบสั้นเนาะแต่อันนี้มันเป็นสาบยาวอันนี้กระดุมนี้ไม่เอาเดี๋ยวไปลบทิ้ง กระดุมนี้ไม่เอา กระดุมมันจะอยู่ด้านในตัวนี้มันจะเปิดได้แล้วก็ถึงจะเห็นเม็ดกระดุมนะแบบนี้ แบบนี้นะคะมันจะต้องเป็นแบบนี้นะ สาบกระดุมนี้มันจะต้องเปิดได้มันเป็นสาบซ้อนแบบนี้นะคะตรงนี้แซกหลังแซกหลังแซกหลังแล้วก็แซกหลัง นี่คือกระดุมด้านนี้ อันนี้จะเป็นแบบนี้ตัวนี้จะเป็นสาบยาวสาบยาวเราตัดสองอันซ้ายและขวา แล้วก็เอามาอมกับตะเข็บนี้ใส่ลิ้นเข้าไปก่อน แล้วก็อมกับตะเข็บนี้ลงไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ติดกระดุมนี่แม่หมองทำกระดุมเข้าหาย เราจะติดกระดุมถี่ ก็ได้หรือจะติดห่างอย่างนี้ก็ได้นะแต่แม่หมองทำแพทเทิร์นให้ไปแม่หมองทำกระดุมถี่นะ ทีนี้เราควรจะติดกระดุมที่มันเป็นสาบซ้อนเราควรจะติดเป็นกระดุม ใสไม่ควรจะติดเป็นกระดุมอันนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้สาบ แบบว่าไม่แนบอ่ะมันทำให้สาบเงิงค่ะ <laughs> แถวบ้านแม่หมองเรียกว่าสาบเป็นชีเงิงนะเนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่แนบเราต้องติดกระดุมนักเรียนนะคะต้องติดกระดุมนักเรียนเท่านั้น มันถึงจะเป็นสาบซ้อนที่สวยงามพอมันเป็นสาบซ้อนแบบนี้ปุ๊บเนี่ย สามเหลี่ยมตัวนี้มันก็จะโดนผลักมาอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราอยากให้มันเนียบให้มันกริบเราก็ติดตะแปะไว้ตรงนี้อันหนึ่งแล้วเราก็เอาติดตะแปะตรงนี้ปิด เนี่ยคราวนี้มันก็จะแบบ กริบแบบสวยนะ แบบนี้ตามนี้นะ นี่นะเดี๋ยวจะไปลบที่โปรไฟล์ว่าตรงนี้กระดุมไปลบกระดุมทิ้งกัน <laughs> อันนี้วาดกระดุมผิดไปนะอันนี้นี่คือเสื้อตัวอย่าง ตอนแรกแม่หมองหาเสื้อตัวอย่างไม่เจอก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปลงให้เนาะ แต่ว่าปกอันนี้แม่หมองจะแก้ไขนิดนึงมันจะสวยกว่านี้เนี่ยปกตัวแรกที่เราขึ้น ตัวนี้แม่หมองขึ้นแหละแต่ว่ามันเพิ่งหาเจอ จะปรับปกให้สวยกว่านี้นะตามนี้ นี้มาดูชิ้นส่วนก่อนนะคะ ชิ้นส่วนก็ประกอบด้วยชิ้นหน้า แบบนี้ แล้วก็ประกอบด้วยสาบแบบนี้นะคะนี่คือชิ้นหน้า นี่คือสาบหน้าเนี่ยแล้วก็เย็บอมเข้าไป คาบเข้าไป เย็บคาบเข้าไปนะอมเข้าไปเหมือนสาบเชิ้ตนั่นแหละค่ะ พับชายก่อนแล้วก็พับชายก่อนแล้วก็อมสาบเข้าไป ฝั่งนี้ที่เป็นสาบซ้อนนะฝั่งที่เป็นสาบซ้อนอันนี้อมเข้าไปคือสาบที่ไม่ซ้อนสาบข้างขวาสาบข้างซ้ายที่มีสาบซ้อนนะคะเนี่ยก็จะแบบนี้ เราให้เราเย็บกลับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยตรงนี้ให้เราเย็บกลับกึ๊บเนี่ยมาถึงตรงนี้งอขึ้นนะแล้วก็ตัดกึ๊บอันนี้พับเข้าไปอันนี้มันก็จะปิ้นออกมาแล้วก็เอานี้มาต่อกัน เนาะฝั่งที่เป็นสาบซ้อนเนี่ยก็เอาสองอันเย็บกลับเสร็จแล้วเอาสองอันมาซ้อนกันแบบนี้ ตรงนี้ก็เย็บ ตรงนี้ก็เย็บกลับพับชายก่อนแล้วก็ตรงนี้เย็บกลับเนาะ แล้วก็เอาสาบตรงนี้มาซ้อนกันปุ๊บซ้อนกันปุ๊บแล้วก็ต่อ ปื้ดลงไปแล้วก็โค้งเลยจะได้ง่ายๆ ฝั่งนู้นฝั่งขวาอมเพราะว่าเราจะต้องอมสามเหลี่ยมเข้าไปด้วยเนาะ ฝั่งขวาเราอม ฝั่งซ้ำอีกทีฝั่งขวาเราอม โอ้ยเนาะเทปก็ไม่มีฝั่งขวาเราอมเข้าไปแล้วก็ใส่สามเหลี่ยมเข้าไปแบบนี้นะคะสามเหลี่ยมก็จะมี mark สอง mark นี้ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ก็คือสิ้นสุดตรงนี้ก็คือเกยอยู่ด้านในพอนั่นสาบซ้อนมันจะมาปิดแบบนี้เนาะ พอมันจะมาปิดแบบนี้ พอเราเย็บเสร็จมันจะกลับมาทางนี้มันจะเป็นแบบนี้ มันจะถูกเกยซ้อนนี่นะคะ ส่วน ชิ้นหลังก็ปกติเลยไม่มีอะไร ทำสันทบให้ไปแบบนี้ นะคะ นี่คือชิ้นหลัง แล้วก็อันนี้แขน แล้วก็อันนี้ปกก็จะทำให้เป็นตัดเคมีกับตัดผ้าถ้าสมมติไม่ชอบเคมีก็ตัดแค่ผ้าแล้วก็อัดกาวถ้าใครชอบเคมีก็เอาเคมีกาวมาตัดแล้วก็อัดลงไปมันก็จะคมแต่ถ้าเอาเป็นขอบ เอาเป็นผ้ากาวอัดก็จะดูนุ่มๆนะคะ อารมณ์จะต่างกันนิดหน่อย ส่วนใครอันนี้แม่หม่องตัดอันนี้จะเป็นฉาบนะคะตรงไหล่เนี่ย ถ้าใครอยากต่อตะเข็บก็คือต่อ ถ้าใครไม่อยากต่อตะเข็บนะเอาแพทเทิร์นต่อกันแบบนี้นะ เอาไปต่อกันเอาเอง อันนี้แม่หม่องแยกไปให้แยกไว้ถ้าใครไม่อยากให้มันมีตะเข็บตรงไหล่ก็ เอาแพทเทิร์นต่อกันแบบนี้แล้วก็วาง ตัด เพราะว่าสาบเรามันเป็นสาบต่อเนาะมันก็จะพอดีแต่ถ้าเกิดเป็นสาบชนเนี่ยเราจะต้องหักอันนี้เข้าไปอีก เสื้อมันก็จะใส่แบบรำคาญนิดนึง อันนี้มันโอเค นี่แบบนี้นะอันนี้เราก็วางสันทบอันนี้เราก็มันก็จะเหลือส่วนของตะเข็บเห็นไหม เหลือส่วนทำตะเข็บแล้วเราก็เอาสาบมาอบเนาะถ้าใครไม่อยากให้มีรอยต่อไหล่อยู่ตรงไหล่ก็เอาแพทเทิร์นมาต่อกันเอาเองนะแม่หม่องทำให้แบบนี้นะจ๊ะ โอเคบ๊ายบาย